สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคน สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่เล่นเกม Line rangers ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เอง ก็ เดี๋ยวขอปิดเสียงเกมก่อน เดี๋ยวจะกระตุก คือว่าจะเล่น PVP นะครับ คลิปที่แล้วทำเป็น mission เล่น PVP ที่ตีแต่ทีมที่มี Max Level ก็คือ 240 รอบนี้ กะว่าจะลองไปตีเจ้าไทกะ ที่โหดนักโหดหนานะครับ เป็น ranger ธาตุไม้กับทีม ประมาณนี้ของผมที่มีแต่ธาตุน้ำนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ลีกเพชร 2นึกว่าตัวเองเพชร1โอ้โห อ่ะ จะหาตีแต่ทีมที่เป็นไทกะ max เลยแล้วกันนะครับ โอ้โห Black Max ชอบเหมือนกันนะ Black โอ้นี่เจอแล้วแต่ว่าเป็นน้องคนไทย ต้องขออนุญาตแล้วกันนะครับ เพราะว่า อยากจะมาทำ mission นะครับ ถ้างั้นภารกิจมันจะไม่เสร็จสมบูรณ์ได้นะครับ ต้องขออนุญาตไว้ณที่นี้ด้วย ก็ลุยเลยแล้วกัน <laughs> อ่ะก็ถ้าเกิดว่ารอบหน้า ถ้าเจอผมก็ตีคืนเก็บแต้มไปนะครับ ทีมผมจัดประมาณนี้นะครับ มีคีริวมายะบิลบอสเคนะครับราวตัวตลก มีตัวนี้ ตัวแบล็กตัวดารุมะ ดาวินชีมุนหมอดูนะครับ เซโชมารูลืมชื่อตัวนี้ไป ก็มาดูว่าจะสามารถสู้กับเจ้าไทกะ max ได้หรือเปล่า แต่ทีมน้องเขามี max แค่ไม่กี่ตัวเองนะ เอาไปกดลงจุดอันนี้พอดี แม่ไปกดโดน <laughs> กะจะกด auto ซะหน่อยไปโดน ปุ่มบันทึกซะงั้นนะครับ โอ้แต่โหดจริงๆนะครับไทกะ แต่มันยิงแบบรู้เรื่องจริงครับ มันยิงคือมันยิงตายเยอะครับ เป็นยังไงบ้าง แต่ตัว buff ของทีมคู่ต่อสู้มันก็ไม่ max นะ ถ้าเกิดว่ามุนดุริยางค์ max เนี่ยอาจจะสู้ยากนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมลองไม่กด item อมตะดูนะครับ ยังพอได้อยู่นะครับ ไทกะ max ตัวนี้ยังสู้ได้อยู่นะครับ ด้วยเลเวลของน้องเขาด้วยแหละ อาจจะเกียร์ไม่แน่น เคยไปสู้บางตัวเนี่ยโอ้โห ยิงทีตายเรียบนะครับ แต่ทีมผมก็ ตั้งทีมมาไม่เยอะเหมือนกันนะ ก็มีไม่กี่ตัว ก็ถือว่าโอเค ปล่อยตัวกันไม่เยอะแล้วก็เครื่องไม่กระตุกปิดเสียงด้วย โอเค ตัวนี้ถือว่า ชนะได้นะครับ เลือด24ล้าน โจมตี2ล้าน6 3,000% โอ้โห โหดว่ะ คือ skill โหดนะครับ skill ค่อนข้างโหด มี max แค่1ตัวนะครับ ต้องขอโทษด้วย เอ้ย2ตัวมีตัวนี้ด้วย มองข้ามตัวนี้ไป เฮ้ย ทำไมผมมองข้ามตัวนี้ไปวะ อ๋อ ซากุระก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่า ตายง่ายไปหน่อย อ่ะ ไปต่อครับผม โอ้โห เนี่ยครับ ต้องอย่างนี้ แน่นๆอย่างนี้นะครับ ตีกันมันๆนะครับ ลุยเลย ลุยกันเลยดีกว่านะครับ ตีได้3ครั้งเองเลยเนี่ยขนนกมีน้อยวะ <laughs> เดี๋ยวรอบนี้ต้องกด auto ให้แม่น เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบปล่อยเอง เอ้า โอ้โห ทีมนี้ประมาทไม่ได้ครับ ประมาทไม่ได้จริงๆ ต้องขออนุญาตกดไอเทมอมตะไว้รอเลย เพราะว่า <laughs> คู่ต่อสู้ยิงมาค่อนข้างแรง แต่แบล็กก็ยังพอส่งกลับบ้านได้บ้างนะครับ ดารุมะเหรอ โดน skill ดารุมะเข้าไป โอ้โห ดูครับ ดู นี่ต้องลงน้ำแข็งสู้ละ มีนกมาด้วย <laughs> ยิงแรงจริง เนี่ย ทีมนี้ยิงแรงครับ ยิงแรงมากเลย เอา ทุกตัวแล้วครับ ลงทุกอย่างเพื่อที่จะสู้ให้ได้ แต่เหมือนจะสู้ไม่ได้นะครับ โอ้โห กองหลังแน่นกว่าวะ โอ้โห มีตัวอมตะดีก็อย่างนี้นะ มีตัวอมตะดีก็ได้เปรียบนะครับ เอาพัดอีก ใจเย็นพวก ใจเย็น โอ้โห คีริวตายไหม คีริวไม่ตาย สบายแล้ว คีริวไปชิดหน้าป้อมได้ คีริวผมเลือดเยอะครับ ตายค่อนข้างยากอยู่ ตีคีริวลงยากอยู่ครับ เรียบร้อย แต่คิดว่าน่าจะชนะได้นะครับ ถ้ามาดันได้ขนาดนี้ แต่ก็ไม่แน่อย่าเพิ่งประมาทไปนะครับ มันยิงแรงจริงอ่ะ เห็นไหม เนี่ยดูครับ โอ้โห คือเป็นแถบครับ ตายเป็นแถบ ก๊อปไม่ได้ด้วยเนี่ย รู้สึกว่าดาวินชีผมยังก๊อปไทกะมาไม่ได้เลย ก๊อปมาใช้งานด้วยสักตัวหน่อยดิ <laughs> ได้ตัวอะไรมาเนี่ย บราวเตียวหุย โอเค โห นึกว่าจะไม่รอดนะครับ คิดว่าถ้าไม่ใช้ไอเทมทั้งหมดที่มีเนี่ย สู้ทีมนี้ไม่ได้นะครับ เลเวลตำนาน 13 ด้วยนะ เดี๋ยวต้องขอดูเกียร์สักหน่อยครับ อ้าว ลืมปล่อยทีมนี้ <laughs> ไปค้างอยู่ทีมเซตโชมารูกับแบล็ก โอเค เราสามารถเอาชนะได้กับทีมนี้ ก็มีแม็กค่อนข้างประมาณหนึ่งอยู่ โอ้ ตัวนี้อ่ะ โอเคนะเนี่ย ตัวนี้แม็กไม่ได้เจอนาน ตัวนี้มีอมตะเหรอ อ๋อ สร้างบาเรีย โอเค ตัวนี้ล่ะ โห โหดวะ แต่เกียร์ก็ยังเป็นเกียร์ไม่ได้ดีมากนะครับ ถ้าเจอเกียร์ดีมากๆ อาจสู้ไม่ได้ โอเค เราไปต่อนะครับ ไทกะแม็กนะครับ สำหรับคลิปนี้ โอ้ ไม่เจอ ตัวนี้ไม่มีครับ ไม่แม็ก แม็ก ตอนนี้เจอไป2ตัวแล้ว ปกติจะไม่ตีนี่เจอบ่อยนะครับ พยายามจะเลี่ยงอยู่ เพราะว่าทีมสู้ไม่ได้ แต่นี่พอสู้ได้แล้ว บ้างนะครับ ถ้าแบบว่าไม่แน่นมากสำหรับเกียร์นะครับ อันนี้คนไทยโอ้โหโหดเหมือนกันนะ น้องคนไทยทุก แต่ละคนก็โหดเหมือนกันนะ ดูแล้วหลายๆคนยกลงจากทีมแล้วเหรอ ถ้าผมมีผมใช้เลยนะครับไทกะ ตีโคตรแรงครับบอกเลยตีแรงมาก เพชร2ไทกะแม็กไม่มี เอาลงกันแล้วเหรอครับเจอแล้ว เกียร์แน่นๆเกียร์แน่นๆอุลตร้าแมนไทกะ ทีมที่3ครับสู้ต่อครับผม มีคนนกเพิ่มมาได้ตีอีกแล้วด้วย เจ้าเลย นี่เจอธาตุน้ำทั้งนั้นนะครับ ยิงทีนี่ รู้เรื่องเลยนะครับ อ่ะไปเซโชมารู โอ้โห คือมันยิงบอสเคตายเลยอ่ะ เอาลงน้ำแข็งช่วยหน่อยเอา บอสเคผมนี่แทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ ออกมาไม่ได้โดนยิงตาย เอ้า โดนเสกครับโดนเสก โดนบาวตัวตลกเสกไปทั้งแถบครับผม สตันไปทั้งแถบครับผม แต่ทีมนี้ยังก่อตัวกันไม่ได้นะครับ อ้าว เว้ย ก็สูสีอยู่ครับพอสู้กันได้ครับทีมนี้สูสีครับทีมนี้สูสีกับเรา ไม่พลาดนะครับต้องกดนะครับต้องเอาเปรียบบอทนิดนึง เพราะเหมือนจะสู้ไม่ได้ด้วยนะครับ โอ้โหยิงตายเป็นแถบ แรงมากๆนะครับ นี่ผมก็ก๊อปทีมคู่ต่อสู้มาเยอะแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนะดูหน่อยก็มาได้ยัง กองหน้าเป็นตัวอะไร อ๋อกองหน้าเป็นตัวอินุยาชะเหรอ อินุยาชะยืนได้เหรอ อินุยาชะยืนซดกับคิริวผมได้สูสีเลยนะ แต่พอช่วงท้ายก็ดาวินชีเริ่มก๊อปมาเยอะละ ก็โอเคอยู่ อันนี้ไม่ต้องใช้ไอเทมแล้วมั้ง ไม่น่าได้ออกมา2ตัวนี่คือยิงตายกันเป็นแถบแล้วนะ นี่แบบนี้จะได้เปรียบมากๆรอจังหวะนิดนึงให้ตัวพร้อมวิ่งครับค่อยพัด โอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่ยังชนะได้นะครับโอเค บอสเคก็ ค่อนข้างที่จะ ตายง่ายไปหน่อย ฮีโร่นะครับเกียร์ โหตัวนี้ว่าแล้วทำไมยืนซดกันได้นานนะครับเลือด71ล้าน ยืนกันนาน เกียร์นี้โหดนะครับเกียร์7ดาวด้วย เจอไทกะตี5ล้านเลือด61ล้านว่าแล้วซดกันมันนะครับโอเคตอนนี้ก็ยังชนะได้อยู่นะครับ3ทีมแล้วนะครับ นี่ไม่มีนะครับ ได้อีก1ทีมไทกะแม็กเอาละครับ เจออีกแล้วนะครับคือเจอก็ตีเลยแต่คาดการว่าจะแพ้เพราะว่าผมแพ้ทางเจ้าบราวเทพแห่งจันทรา ซึคุโยมิ คิดว่ามีสิทธิ์แพ้อะ ลองดูครับผม หลายรอบละ แพ้ตัวนี้ ไป ใจเย็น ใจเย็นนะ โอ้โห ใจเย็นตั้งทีมไม่ได้ ใจเย็น ใจเย็นก็มาขอมาใช้หน่อยสักตัว ตัวบัฟดีๆอ่ะ ใจเย็น โอ้โห โหดมากทีมนี้ เอา เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ เราก็โดนกันครับ มันก็โดนเราก็โดนหรอวะ ผมจะพยายามปล่อยแบ็กออกมาเยอะๆนะครับ ตอนนี้คือเน้นส่งกลับบ้านก่อน คือสู้ไม่ได้ส่งกลับบ้านอย่างเดียว โอ้โหเหนื่อยวะ โอ้ขอบคุณที่พัด ขอบคุณมากครับโอ้โดนเข้าไป ซ้ำเข้าไปอีกทีนึงไป ปิ้วเอ้า <laughs> ไหนอะบิวผมอะ ผมยังมองไม่เห็นบิวผมไปยืนซดกับเขาได้เลยนะฮะ พี่บิวพี่บิวอยู่ไหน มาร์คไรเดอร์บิว กลายเป็นทีมมาร์คไรเดอร์เจอกับทีมอุลตร้าแมนนะครับ พอได้ครับสู้กันได้สูสีอยู่ นี่ผมก็ชิงจังหวะด้านกันใช้ item นิดหน่อย อ่ะโอเค ชนะเว้ย อันนี้เลเวล88นะครับ เดี๋ยวขอดูเกียร์หน่อยนะครับ แต่ที่เมื่อกี้เกียร์แน่นจริงๆครับ ไทกะโจมตี5ล้านนะฮะ แต่ขอดูเกียร์ทีมนี้หน่อยครับผม อ้าว โอ้ ขึ้นลีกเพชร1แล้วด้วย แม่ใช้ได้เลยนะเนี่ย แต่ลีกเพชร1เอาแต้มยังไม่เยอะก็พอจะไต่ต่อไปได้ ทีมประมาณนี้นะครับ ลืมขอดูเกียร์ของตัวที่เราตีไปหน่อยนะครับ คุณชิง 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 โจมตี3ล้าน เกียร์ชิ้นนี้ เรดาร์ชั้นเยี่ยมเรียวหนัก หลบ skill 50 ใช้ skill 50 แม่นยำ15 อ๋อ ติดเกียร์กำไรของชุนหลี รองเท้าลีโอนาร์ดนะครับ ตัวอื่นๆ อ้าว ตัวนี้ลืมใส่เกียร์เหรอ หรือว่าเลิกเล่นไป อันนี้ไม่มั่นใจ แต่นี่ก็โหดอยู่ ก็ไม่เท่าไหร่ ตัวทีมนี้ แปลกชนะทีมนี้ได้ แต่เท่าที่ดูมีทีมนี้ที่เกียร์โหดและแน่นมากนะครับ เท่าที่เห็นเกียร์ชิ้นนี้เข้าไปเนี่ย ชุดสูตร ก็แค่พลังชีวิตนะ อันนี้พลังเวทโจมตีเหรอ อันนี้ความเร็วในการโจมตี แต่อันนี้โหด เวทโจมตี300 แล้วก็ ยังมีเวทโจมตีเพิ่มอีก300 โอ้โห 5 ล้าน โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเกียร์ทีมผมว่า ประมาณไหนนะฮะ มาดูเกียร์ทีมที่1 อันนี้เป็นทีมที่1 นะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ดารุมะหลังจากที่สู้กับไทกะนะครับ เจอเจ้าดารุมะติดเกียร์ประมาณนี้ยืนได้นาน แต่บิวนี่ไม่เห็นเลยนะฮะ บิวนี่ไปกองตรงไหนไม่รู้นะครับ แทบจะไม่เห็นเลยแบล็กโอเคยืนได้ คีริวได้นะครับ บอสเคนี้เงียบกิฟนะครับ เซโชมารูได้เท่าที่สังเกตดูถ้าเป็น ranger ธาตุไฟ ธาตุไม้แล้วก็ธาตุแสงพอยืนได้ แต่เอาธาตุน้ำมาสู้เนี่ยตายไว แต่ก็จำเป็นจะต้องเอามานะครับ เพราะว่าจังหวะที่ไม่ตายเจ้าบราวตัวตลกนี้ก็สามารถที่จะเสก ให้กับคู่ต่อสู้นะครับ stun ไปได้ อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ ก็ไม่แน่อาจจะแปลงร่างมาใช้งานแต่คงยังนะครับในตอนนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมงานที่ไปต่อสู้กับเจ้า อุลตร้าแมนไทกะเลเวล max 240 นะครับ mission นี้ complete ได้แบบ สวยงามนะครับ ตีชนะรวดเลย 4 ครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิป PVP อยากให้ทำภารกิจอะไรก็ บอกมาว่าลักษณะไหนนะครับ สวัสดีครับ